การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่2เสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของคนเกิดวันศุกร์ครับในช่วง 22 จนถึง 31 สิงหาคม 2563 ครับเราจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดวันศุกร์กันนะครับ ว่าคนเกิดวันศุกร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากนะครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานนะครับของคนเกิดวันศุกร์ครับ ช่วง 22 จนถึง 31 สิงหาคมนี้ต้องบอกว่าคนเกิดวันศุกร์การงานโดดเด่นครับไพ่9เหรียญเนี่ยจะพูดถึงการทำงานทำสิ่งต่างๆ คนเกิดวันศุกร์นั้น การทำงานโดดเด่น สามารถที่จะจัดการกับอุปสรรค สามารถที่จะรับมือกับปัญหาต่างๆที่เข้ามาได้ดีนะครับ ไพ่3เหรียญเราจะพูดถึงเรื่องของการที่คนเกิดวันศุกร์นั้น มีเกณฑ์ที่จะได้รับความช่วยเหลือครับในเรื่องของการทำงาน ได้รับการสนับสนุนนะครับ ได้รับโอกาสในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆนะครับในช่วง 22 จนถึง 31 สิงหาคมนี้จึงเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันศุกร์ก็ว่าได้ครับ ไพ่บทสรุปในดวงชะตาการงานอย่างไพ่เดอะสตาร์กำลังจะพูดถึงข่าวดี โอกาสที่ดี สิ่งดีๆที่จะเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานของคนเกิดวันศุกร์นะครับต้องบอกว่าคนเกิดวันศุกร์ในช่วง 22 จนถึง 31 สิงหาคมนี้มีเกณฑ์จะได้รับโอกาสที่ดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆ บางท่านจะได้รับข้อเสนอที่ดีในเรื่องงาน บางท่านจะมองเห็นโอกาสในการที่จะพาตัวเองไปสู่จุดที่ดีกว่าเดิมนะครับ มองเห็นความก้าวหน้ามองเห็นช่องทางนะครับสำหรับท่านที่รอคอยงานอยู่สมัครงานไว้ในช่วงเวลาที่ผ่านมาต้องบอกว่าในช่วง 22 จนถึง 31 สิงหาคมนี้มีเกณฑ์ที่จะได้งานนะครับเอาล่ะครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันศุกร์ก็ถือว่าอยู่ในช่วงเวลาที่ดีนะครับก็ขอให้คนเกิดวันศุกร์นั้นมุ่งมั่นตั้งใจครับแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอย่างแน่นอนนะครับดวงชะตาการงานของคุณนั้นเปิดออกต้อนรับคุณแล้วที่เหลือก็คือความมุ่งมั่นและความตั้งใจของคุณครับดวงชะตาการงานผ่านไปนะครับคนเกิดวันศุกร์เรามาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างนะครับมาดูซิว่าดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันศุกร์นั้นจะเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันศุกร์นะครับในช่วง 22 จนถึง 31 สิงหาคม 2563 ครับดวงชะตาการเงินคนเกิดวันศุกร์ครับ 22 จนถึง 31 สิงหาคมนี้คนเกิดวันศุกร์แม้จะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นมาจากการทำงานทำสิ่งต่างๆก็ตามทีแต่ก็ต้องบอกว่าระวังเจอปัญหาในเรื่องของการที่เก็บเงินไม่อยู่มีเท่าไหร่ต้องใช้หมดนะครับในช่วง 22 จนถึง 31 สิงหาคมนี้เป็นช่วงเวลาที่ไพ่9คทานั้นจะส่งอิทธิพลถึงดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันศุกร์เป็นอย่างมากครับคนเกิดวันศุกร์มีเกณฑ์ที่จะเรียกได้ว่าหาได้เท่าไหร่ก็ใช้หมดไม่มีเหลือเก็บดวงเงินรั่วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วจะต้องระวังให้มากนะครับมีเหตุมาจากในเรื่องของค่าใช้จ่ายประจำก็ดีและในส่วนหนึ่งก็จะมาจากค่าใช้จ่ายที่คนเกิดวันศุกร์นั้นไม่ได้ทันตั้งตัวไม่ได้ทันระวังนะครับก็มีเหตุให้ต้องใช้ต้องจ่ายอย่างกระทันหันก็จะต้องระวังให้มากครับในช่วง 22 จนถึง 31 สิงหาคมนี้ต้องบอกว่าคนเกิดวันศุกร์กับไพ่8ดาบนั้นเราจะพูดถึงการที่เจ้าชะตาคนเกิดวันศุกร์มีเกณฑ์ที่จะเจอกับปัญหาในเรื่องเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของหนี้สินให้ระวังปัญหาในเรื่องของหนี้สินที่มาได้ทั้งจากตัวคุณเองและมาได้ทั้งจากคนรอบข้างคนใกล้ตัวที่คุณนั้นต้องร่วมรับผิดชอบหรือว่าต้องช่วยใช้นั่นเองนะครับในช่วง 22 จนถึง 31 สิงหาคมนี้ครับนอกจากในเรื่องของปัญหาหนี้สินที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นแล้วก็ต้องบอกว่าในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายต่างๆคนเกิดวันศุกร์ต้องระวังให้ดีนะครับเพราะสิ่งเหล่านี้จะสร้างปัญหาทางการเงินให้กับคนเกิดวันศุกร์ได้ในช่วง 22 จนถึง 31 สิงหาคม 2563 ล่ะครับเพราะฉะนั้นแล้วในช่วง 22 จนถึง 31 สิงหาคมนี้คนเกิดวันศุกร์จะต้องมีสติในเรื่องของการใช้เงินนะครับรวมถึงมีวินัยทางการเงินให้มากครับจะได้ผ่านช่วง 22 จนถึง 31 สิงหาคม 2563 นี้ไปได้ด้วยดีนะครับเอาใจช่วยครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันศุกร์ผ่านพ้นไปเรามาดูกันที่ดวงชะตาความรักนะครับมาดูกันว่าดวงชะตาความรักของคนเกิดวันศุกร์นั้นจะเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันศุกร์นะครับในช่วง 22 จนถึง 31 สิงหาคมนะครับ 2563 ครับ 22 จนถึง 31 สิงหาคมนี้นะครับไพ่หนึ่งคทาที่ส่งอิทธิพลถึงดวงชะตาความรักของคนเกิดวันศุกร์นั้นก็ต้องบอกว่าคนเกิดวันศุกร์มีเกณฑ์ที่จะ ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะครับและจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับสำหรับใครที่คบหาดูใจกันอยู่ต้องบอกว่าความสัมพันธ์นั้นจะพัฒนาไปในทางที่ดีนะครับคนมีคู่ก็เช่นเดียวกันนะครับจะพบเจอประสบการณ์ที่ทำให้คุณและคนรักนั้นได้เรียนรู้ที่จะรักกันมากขึ้นนะครับไพ่สามคทาซึ่งเป็นบทสรุปในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันศุกร์นะครับจะพูดถึงดวงชะตาความรักของคนเกิดวันศุกร์ครับว่าคนโสดคนที่มีคู่หรือว่าคนที่คบหาดูใจกันอยู่ก็จะพบเจอกับความรักหรือสถานการณ์ต่างๆที่ไปในมุมบวกหรือว่าไปในทิศทางที่ดีนะครับ คนโสดอย่างที่บอกครับมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ในครั้งนี้ก็เรียกได้ว่ามองกันยาวๆนะครับส่วนสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วต้องบอกว่าความสัมพันธ์จะไปในทิศทางที่ดีนะครับสำหรับคนที่คบหาดูใจกันอยู่ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เรียนรู้นะครับแล้วก็ปรับตัวนะครับให้เข้ากับคนรักได้ดีมากยิ่งขึ้นทำให้ความสัมพันธ์นั้นพัฒนาไปในทางที่ดีนะครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายครับเอาล่ะครับในดวงชะตาความรักในช่วง 22 จนถึง 31 สิงหาคมนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับของคนเกิดวันศุกร์ทั้ง 3 สถานะเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่ดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับซึ่งก็คงจะเข้ามาเติมเต็มแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนเกิดวันศุกร์นะครับในอีกหลายๆเรื่องที่อาจจะดูเหมือนขาดอยู่หรือว่าพร่องไปในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของการเงินการงานสิ่งใดๆก็ตามที่ต้องเผชิญนะครับก็ใช้ความรักเนี่ยแหละครับเป็นพลังแล้วกันนะครับคนเกิดวันศุกร์ในการที่จะทำสิ่งต่างๆให้ออกมาได้ดีไปด้วยนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้คำทำนายใดที่ดีนะครับก็ขอให้คนเกิดวันศุกร์นั้นใช้เป็นพลังใจนะครับในการที่จะดำเนินชีวิตละกันสำหรับคำทำนายใดที่ต้องเฝ้าระวังก็ขอให้คนเกิดวันศุกร์นั้นใช้เป็นเครื่องเตือนใจครับให้ใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทนะครับและที่สำคัญครับคำทำนายเปรียบเสมือนการที่เรานั้นเห็นแผนที่ในอนาคตนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วคนที่จะเลือกเดินบนแผนที่นั้นๆก็คือตัวของเราเองนะครับจงลิขิตชีวิตของคุณในแบบที่คุณเป็นนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับบุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ